ผบ.ตร.บอกว่าอะไรงานนี้ต้องเอาหนัก โอ้โหแกเดินทางมาดูเลยครับ ห่วงใยในความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนที่โดนหลอก เดินทางมาเองครับ นะคุยกับผู้เสียหายด้วยตัวเองแสดงภาวะผู้นำบอกว่าไม่ต้องห่วง นะครับในสมัยที่แกเป็นผบ.ตร.เนี่ย ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ไม่ว่าจะดัง นะจะดาราหรือจะดังจะอะไรต่างๆถ้าทำผิดกฎหมาย ถูกลงโทษหมด นะผมฟังแล้วแม่งเคลิ้มเลยยังไงพี่ต่ายนะครับ ท่านพูดสนักแน่นนะถึงเวลาแล้วท่านจะต้องเอาดาราพวกนี้นะบรรดาบอสทั้งหลายเนี่ยเอาเข้าคุกเลยนะ เพราะวันนี้ผมฟังแล้วผมเคลิ้มเลยพี่ต่ายครับ บอกว่าไม่ว่าคุณจะดังแค่ไหน จะใหญ่แค่ไหนจะรวยแค่ไหนถ้าทำผิดกฎหมายครับนะพยานหลักฐานไปถึงใครดำเนินคดีครับ นะจะมาวิ่งมาเต้นมาอะไรต่างๆไม่มีตำรวจคนไหนเคยได้รับแจ้งความไว้คดีความไม่คืบหน้า ถ้าดูแล้วไม่เข้าท่าเข้าทางโดนวินัยอาญาโอ้โห ฟังแล้วพี่ต่ายครับ นะครับช่วงท่านเนี่ยก็เริ่มต้นมาเป็นผบ.ตร.คนใหม่เนี่ย นะครับสุดยอดครับก็ขอให้ท่าน ทำจริงนะครับอย่าไปดีแต่พูดผมก็สนับสนุนนะครับพี่น้องประชาชนครับ นะครับแรกๆเราก็คิดว่าคนในวงการบันเทิงน่าจะเป็นคนน่ารัก เดี๋ยวนี้ทำไปทำมาไปอยู่กับบริษัทแชร์ลูกโซ่ นะครับแชร์ลูกโซ่นะครับก็หลอกลวงประชาชนเสียเงินเสียทองกันมากมายพี่น้องประชาชนก็ได้ดูข่าวดูอะไรต่างๆนะครับ นะฮะนะความจริงเราเป็นดาราเป็นพระเอกหนังพระเอกละครเป็นพิธีกร พี่น้องประชาชนติดตามหลายล้าน นะมีคนติดตามเยอะแยะมากมายเราไม่น่าจะอาศัยความศรัทธา นะครับอาศัยความศรัทธาที่พี่น้องประชาชนมีต่อพระเอกหนังพระเอกละครพิธีกร นะครับดีจงดีเจ นะ คือเอาความรักความศรัทธาที่พี่น้องประชาชนมีต่อคุณเนี่ย นะ คุณเป็นดาราคุณเป็นพิธีกรคุณเป็นนางแบบคุณเป็นอะไรต่างเนี่ย พี่น้องประชาชนรักคุณแต่แทนที่คุณจะรักประชาชนคุณกลับแหละ ใช้ความ ที่คุณเป็นคนดังไปร่วมกับบริษัทแชร์ลูกโซ่และก็หลอกลวงประชาชนอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะฝากไว้ นะอันนี้ผมพูดกว้างๆไม่ได้หมายถึงบริษัทไหนนะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปเดากันเลยเดี๋ยวมันถูกนะครับจุกรูจุกรู นะครับนะจุกรูนะครับจุกรูคุณอานะครับ เพราะฉะนั้น สมัยนี้จะซื้อสินค้า จะร่วมลงทุน ก็อย่าไปหลงเชื่อด็อกเตอร์อย่าไปหลงเชื่อครูบาอาจารย์อย่าไปหลงเชื่อคนดังอย่าไปหลงเชื่อดาราพิธีกร ถ้าเราอยากซื้อสินค้า ออนไลน์ทางโซเชียลมีเดีย ก็พยายามดูคุณภาพสินค้า นะครับว่าเปรียบเทียบ กับสินค้าประเภทอื่น ว่ามันเป็นการหลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะครับเดี๋ยวนี้ก็คนดังๆก็อาศัยความดังอาศัยความเป็นด็อกเตอร์ครูบาอาจารย์ก็หลอกลวงประชาชนกันเยอะแยะมากมายนะครับจะซื้ออาหารเสริมก็อย่าไปสนใจคำว่าด็อกเตอร์ นะครับนะไม่ต้องไปสนใจครับสนใจคุณภาพของผลิตภัณฑ์ นะครับเป็นสำคัญแล้วก็ต้องเปรียบเทียบราคา นะสมัยนี้ต้องระมัดระวังทุกด้านเลยมีโจรเต็มบ้านเต็มเมือง นะครับนะตอนนี้ผมก็ได้มีส่วนในการที่เข้าไปช่วยเหลือผู้เสียหายคดีบริษัทขายตรง นะซึ่งมีความสงสัยว่ากลายพันธุ์เป็นแชร์ลูกโซ่ มีพี่น้องประชาชนก็ถูกหลอก นะว่าเสียเงิน80กว่าบาท มีโฆษณาบอกเอ้ามาสอนวิธีการ ขายของออนไลน์ยิงแอดปักตะกร้า80กว่าบาท คนหาเช้ากินค่ำ ก็เลยถูกจังเลยนะแถมยังมีเจ้าของเป็นบอสเป็นดาราเป็นนางเอกเป็นพระเอกเยอะแยะมากเสียเงินเข้าไป80กว่าบาท พอหลังจากนั้นก็ไปนั่งฟังสอนวิธีการเรียนออนไลน์ทำไมทำมาแปลงร่างกายเป็นขายตรง นะครับมาชวนลงทุน ชวนเป็นตัวแทนจำหน่ายเป็นนะชวนเป็น downline พอหลังจากนั้น ก็พยายามหว่านล้อมชักจูงว่าเอ้ยรวยแน่นะ ไปชวนให้ซื้อสินค้าเปิดบิล 2,500 25,000 250,000 หมดเงินกันไป คนละหลักแสนหลักล้าน ครับหมดเงินกันไปคนละหลักแสนหลักล้าน เสียหายกันเยอะแยะ นะรวมไปแล้วเนี่ยดูมูลค่าแล้วก็บอกอะไร 7-8 พันล้านโอ้โห รายชื่อผู้เสียหายหรือคนที่ไปร่วมกระบวนการเครือข่าย 300,000 คน นะครับ แล้วก็มีบอสเต็มไปหมดเลยบอสพระเอกรุ่นใหญ่บอสพระเอกรุ่นกลางนะนางเอกดัง นะครับเยอะแยะมากมายนะครับใช้ความดังใช้ความสวยใช้ความหล่อมาร่วมกัน ชักชวนประชาชนให้มาลงทุนโดยไม่ได้ดูแล้วบางคนนี่แก่นะครับ60 70วันนี้มาหาผมนี่พันเอก ยศพันเอกครับเกษียณแล้วโดนมา ไปโดนหลอกเนี่ยครับนะครับเสียเงินเสียทองไปหลายแสนบาท วันนี้มาหาผม2รายแล้วก็หลายๆคนก็ติดต่อมาเยอะผมก็บอกว่าให้ไปร้องทุกข์ไปแจ้งความที่นะครับกองปราบเลยหรือไม่ก็แจ้ง แถวบ้านครับนะเพราะว่าผบ.ตร.บอกว่าแจ้งที่ไหนก็ได้ นะครับนะแจ้งได้เลยครับ และมีข้อสงสัยก็ส่งข้อมูลมาที่เพจทนายคลายทุกข์ได้เลย นะเนี่ยผมโดนไป 40,000 ครับ งานนี้จะมีมวยล้มไหมครับก็ยังไม่น่านะ วันนี้สอบพยานไปแล้ว80 ปาก นะครับเฉพาะวันนี้ความเสียหายวันนี้รู้สึกจะ31 ล้าน นะผบ.ตร.บอกว่าอะไรงานนี้ต้องเอาหนัก วันนี้ก็รวบรวมหลักฐานแล้วยังไม่พอเดี๋ยวก็ต้องคุยกับสคบ.คุยกับอัยการคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านตลาดตรง นะด้านขายตรงผู้เชี่ยวชาญด้านแชร์ลูกโซ่ นะหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมคาดว่าอาทิตย์หน้า จะมีความครับคืบหน้าก็คงจะออกหมายเรียกหรือหมายจับในอาทิตย์หน้าเพราะฉะนั้นคดีนี้ไม่มีมวยล้มต้มคนดู และผมชอบ ว่าที่ผบ.ตร.นะครับบิ๊กต่ายหรือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชร นะมาลงมือเองเลยครับ นะครับหลังจากที่มีมติเอกฉันท์ให้เป็นผบ.ตร.คนใหม่เนี่ย โอ้โหแกเดินทางมาดูเลยครับ ห่วงใยในความทุกข์สุขของพี่น้องประชาชนที่โดนหลอก เดินทางมาเองครับ นะคุยกับผู้เสียหายด้วยตัวเองแสดงภาวะผู้นำบอกว่าไม่ต้องห่วง นะครับในสมัยที่แกเป็นผบ.ตร.เนี่ย ไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมาย ไม่ว่าจะดัง นะจะดาราหรือจะดังจะอะไรต่างๆถ้าทำผิดกฎหมาย ถูกลงโทษหมด นะผมฟังแล้วแม่งเคลิ้มเลยยังไงพี่ต่ายนะครับ ท่านพูดสนักแน่นนะถึงเวลาแล้วท่านจะต้องเอาดาราพวกนี้นะบรรดาบอสทั้งหลายเนี่ยเอาเข้าคุกเลยนะ เพราะวันนี้ผมฟังแล้วผมเคลิ้มเลยพี่ต่ายครับ บอกว่าไม่ว่าคุณจะดังแค่ไหน จะใหญ่แค่ไหนจะรวยแค่ไหนถ้าทำผิดกฎหมายครับนะพยานหลักฐานไปถึงใครดำเนินคดีครับ นะจะมาวิ่งมาเต้นมาอะไรต่างๆไม่มีตำรวจคนไหนเคยได้รับแจ้งความไว้คดีความไม่คืบหน้า ถ้าดูแล้วไม่เข้าท่าเข้าทางโดนวินัยอาญาโอ้โห ฟังแล้วพี่ต่ายครับ นะครับช่วงท่านเนี่ยก็เริ่มต้นมาเป็นผบ.ตร.คนใหม่เนี่ย นะครับสุดยอดครับก็ขอให้ท่าน ทำจริงนะครับอย่าไปดีแต่พูดผมก็สนับสนุนนะครับแล้ววันนี้ ผมก็ไปแจ้งความที่ปคบ.สอบสวนกลางก็ได้เจอกับอดีตผู้บังคับการกองปราบและเจอกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่เยอะวันนี้เราต้อง ขอชื่นชมการทำงานของสอบสวนกลางและชื่นชมการทำงานของท่านว่าที่ผบ.ตร.บิ๊กต่าย โอ้โหจัดพนักงานสอบสวน 30-40 คนใส่เครื่องแบบกันเต็มไปหมด นะและผู้เสียหาย ต้องเยอะตั้งแยะ80 คนหรือไงเนี่ย นะสอบสวนก็ด้วยความรวดเร็วครับ นะครับวันนี้ต้องชื่นชมการทำงานตำรวจวันนี้ผมไปเห็นมากับตาเลย เห็นมากับตา ได้ยินกับหู นะครับเราก็มีความเชื่อมั่น นะครับผมก็มีความ นะครับมีความเชื่อมั่นว่าตำรวจสอบสวนกลางและ นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังเป็นที่พึ่งของประชาชน ในคดีแชร์ลูกโซ่ ตอนนี้กำลังรวบรวมพยานหลักฐานสอบเจ้าหน้าที่สคบผู้เชี่ยวชาญด้านแชร์ลูกโซ่ผู้เชี่ยวชาญด้านขายตรงตลาดตรง นะครับกำลังรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับ กำลังรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับนะพยานลูกนะครับ รอสักครู่นะ ดีไหมครับเน็ตค้าง นะครับนะครับ นะมันมีอะไรก็ไม่รู้ค้าง ใช้ได้ยังครับ นะฮะว่ากันไป นะครับค้างบ่อยอะ ใช้ได้ไหม นะครับถ้าค้างก็หันมาดูทางแพลตฟอร์มอื่นนะครับเพราะเราจัดรายการรวมทั้งหมด3แพลตฟอร์ม แล้วจะให้กูทำไงวะเนี่ย นะมันค้างนี่ก็ไม่รู้จะว่าไงดูเดี๋ยวก่อนนะสักครู่นะ